สวัสดีครับท่านสมาชิกห่างเหินกันไปหนึ่งวันอาจารย์ไปทำบุญที่ หลวงปู่เล้งนะครับอุบลราชธานีอุบลนะครับนะ อำเภอเขมราฐที่นู่นก็อาจารย์ไม่เคยเดินทางไปนะครับ น่าท่องเที่ยวนะครับที่ท่องเที่ยวเยอะนะจังหวัดอุบลนะครับคุณทำไมที่หลั่งไหลกันไปเยอะเหลือเกินนะครับนะ ดอกดาราก็ วัด อาจารย์ศิลป์ก็อีกวัดหนึ่งนะครับ ก็มีท่องเที่ยวเยอะนะครับที่ใครยังไม่ได้เคยเดินทางไปอุบลราชธานีนะครับอุบลนะครับนะอูน้ำตกก็เยอะริมแม่น้ำโขงอูน่าท่องเที่ยวมากเจริญมากเดี๋ยวนี้ไม่ได้เดินทางไปนาน ไปตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ อูน่าเที่ยวมากที่นั่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แหนมอุอะไรนะ อันนั้นครับที่อุบลที่ขึ้นชื่อนะครับ ไม่ใช่อันนี้ครับ ขึ้นชื่อ ไม่ได้กุนเชียงนะครับ เรียกไม่ถูกเหมือนกันก็ลืมไปนะครับนะโอ้เขาขายดีมากเลยน่าท่องเที่ยวมากนะครับนะ วันนี้จะมาเสนอนะครับท่านสมาชิกนะหลักหน่วย2สูตรชนได้2ตัวนะครับ สูตรไหนมันหลายจุดเกินไปอาจารย์จะให้ตัวเลขเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาจะแจกสูตรนี้ไม่หลายจุดเกินไปนะครับสูตรนี้ ให้ท่านคอยติดตาม จะให้ก็ทางไลน์นะครับเพราะว่ามันหลายจุดเหลือเกินอาจารย์ให้ทางไลน์อธิบายจะได้เข้าใจแต่ว่า บางทีก็ลงไม่เข้าใจนะครับทางนี้นะครับนะ วันที่17นี้นะครับ17นี้ก็มีหวย M3 หรือยังไงนะครับนะคอยติดตามชมได้ ได้ซื้อนิ่มน้ำใจ ถ้าใครอยากได้สูตรก็รอสิ้นปีนะครับนะเดี๋ยวกำลังเรียงสูตรไว้อยู่ท่านจะไปยิกนะใครซื้อสูตรดีได้สูตรนะครับคอยติดตามชมก็แล้วกันอาจารย์กำลัง เรียงสูตรอยู่ว่างั้นเด้อนะครับกำลังเรียงสูตรอยู่นะครับนะคอยสิ้นปีนี้นะครับนะท่านซื้อสูตรท่านจะได้ ไม่แพงนะครับนะจะได้เข้าห้อง VIP ฟรีนะครับเข้าห้อง VIP ฟรีนะครับท่านจะมีโปรดทราบด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ไลน์ทำสูตรเสร็จก่อนนะครับถึงจะให้จับจองนะ ให้จับจองมานะครับ ทำสูตรเอาแต่สูตรมาตรฐานให้ท่านสมาชิกนะครับปีละครั้งนะครับทำสูตรปีละครั้งแล้วก็มี ล็อกให้ท่าน นะหวยล็อกใช้ได้ตลอดชีพเข้ามาตลอดเลยนะครับหวยล็อกใช้ดีมากนะครับใช้ดีมาก ไม่เสียเวลานะครับท่านสมาชิกนะ ไปผลบุญมาฝากท่านสมาชิกที่ร่วมทำบุญขอให้ผลบุญนั้นย้อนกลับท่านสมาชิกทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญในครอบครัวคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเถิดสาธุสาธุอาจารย์ไป ร่วมทำบุญมานะครับมอบบุญผลบุญนั้นย้อนไปให้ท่านสมาชิกทั้งหลายด้วยเถิดนะ <coughs> หลักหน่วยครับ2ตัวนะ2สูตรชนได้2ตัว16งวดติดยังไม่ผิดเลยนะครับงวดนี้คอยติดตามชมกันแล้วกันนะครับ หวยลาวก็ให้ไปแล้วนะวันนี้จะสรุป3ตัวให้นะครับ2ตัวให้ไปตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับ1กับ3มา3หน่วยนะครับหลักถูกนะครับหลักหน่วย2ตัวเองนะครับไม่มากมายอะไร ถ้ากลัวหลัก10หลุดก็ยิง20ชุดท่านถูกแง่แก่อยู่แล้วนะครับหลักหน่วยได้2ตัวแล้ว <coughs> เนี่ยอาจารย์เปิดแอร์ไม่ได้ครับถ้าไม่เปิดแอร์เปิดพัดลมกระดาษปลิวอีกโอ้ยลำบากเหลือเกินนะครับ <laughs> อาจารย์คนแพ้แอร์นะครับท่านจะมาอีก ถูกแอร์ไม่ได้เลย9กับ1ออก79ถูกนะครับมา9นะงวดนี้8กับ0มา8หลักหน่วยนะครับ2ตัวมาตัว ชนออกมาได้2ตัวตลอดมันดีตรงนี้แหละครับ8กับ0ออก90ถูกนะครับ งวดนี้9กับ1มา9ถูกนะครับ7กับ9มา7นะครับ0กับ2มา0นะครับ0กับ2อีกมา2ถูกนะครับวันนี้1กับ3มา1นะครับ วันนี้9กับ1มา9นะครับ9กับ1มา1นะครับ6กับ8มา6นะครับ6กับ8มา8นะครับ4กับ6มา4นะครับ7กับ9มา7งวดนี้เต็มๆนะ <laughs> แอดมินได้ หลายใบนะครับ15ใบงวดที่แล้วยังไม่ได้เจอสูตรนี้นะครับท่านจะอีกนะถ้าเจอสูตรนี้โอ้โหฟัน9แน่นอน นะครับงวดนี้งวดที่แล้ว1กับ9มา9งวดนี้7กับ9ท่านจะพลิกเลือกตัวไหนชอบตัวไหนก็ อยู่ที่ใจท่านแต่ของอาจารย์ก็เลือกไว้ให้ท่านสมาชิกแล้ว แกมันแรงพอๆกันนะครับระหว่าง7กับ9นะ ระหว่าง7กับ9นี่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่ปักหลักหน่วยให้นะครับนะ สูตรก็ แจกสูตรแรกนะครับนะ สูตรนี้ก็คอยดูในไลน์นะครับส่งไปให้ทางไลน์เพราะมันหลายจุดเหลือเกินอาจารย์ก็เลยส่งทางไลน์สูตรนี้เดี๋ยวครับนี่วิธีทำยังไงสูตรแรกนะ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ใช้หลักพัน1ครั้งหลักร้อยบน1ครั้งหลักสิบบน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับ หลักร้อยครั้งที่1นะครับ นี่อาจารย์ หลักร้อยครั้งหนึ่งก็นี่ไง0 1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1 3วางนี้1ครั้งนี่หลักหน่วยครั้งที่2วางนี้1ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่3วางนี้1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่4วางนี้1ครั้งอย่าลืมบวก1คงที่นะครับบวก1คงที่นะว่าตรงกันกับที่เขียนไหมอ้าวนี่8ใส่6ได้เท่าไหร่ครับได้4บวกไม่ทนนะครับ8มาใส่นี้ได้4 4มาใส่นี้ได้0 0มาใส่นี้ได้5 5มาใส่0ก็ได้5 5มาใส่นี้ได้5มาใส่3ได้8 8มาใส่นี้ได้0 0มาใส่9ได้9 9มาใส่นี้ได้4 4บวก1ก็ได้5นี่ไงพอได้5ให้บวก2บวก2บวก2นะครับ5บวก2ได้7 7บวก2ได้9บวกไม่โทษแล้ว9บวก2ได้1 1บวก2ได้3นี่ครับ5 7 9 1 3อันนี้บวก2บวก2นะจำไว้นะครับบวก2บวก2นะครับ ไอ้ตัวนี้คือบวก1คงที่นะครับนะนี่แคปหน้าจอเลยนี่เรียงเบอร์ อาจารย์ไม่ได้ ถ่ายเอกสารแบบนี้นะครับไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะครับไม่ได้ถ่ายแบบนี้เพราะว่าที่นี่ เพราะว่ายังหาร้านเจอเลยนี่ต้องเข้าจังหวัดนะครับ <laughs> ไม่เหมือนกรุงเทพมันง่ายทั่วไปนะครับกรุงเทพมันง่ายนะครับนะนี่แคปหน้าจอเลยนะครับ ไม่แคปหน้าจอไว้เลยว่าจุดไหนบ้างลองทำดูคือสูตรนี้คอยติดตามทางไลน์นะเพราะหลายจุดอาจารย์จะให้ทางไลน์ในห้องสูตรนะท่านจะพลิกในห้องสูตรติดตามชมที่อยู่ในห้องไลน์แล้วให้ติดตามชมนะครับว่าจุดนี้ทำยังไงนะครับไอ้จุดนี้ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับนะหลักหน่วยฟันเปี้ยงไปเลย7กับ9หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างนะท่านได้หลัก10คอยติดตาม นะครับนะหลัก10เดี๋ยวเราจะลงให้อีกต่อจากคลิปนี้นะครับต่อจากคลิปนี้สายๆหน่อยนะครับ สายๆหน่อยอาจจะช่วงบ่ายก็ได้ แล้วก็ต่อจากนั้นก็คือสรุปล่างให้3ตัวลาวนะครับนะก่อนอื่นก็นี่ครับนะเดี๋ยวจะ ลงให้นะครับไอตัวนี้จะไปยิงกับอะไรนะครับไม่เกิน6ชุดนะก่อนอื่นจะมาพบ นะครับก็ให้ท่านจะไปยึดคำเตือนเช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทอง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ้งๆติดตามไปนะครับนะ ก็ยังไม่เปลี่ยนใจนะชุดนี้นะครับชุดนี้ยังไม่เปลี่ยนใจก็ยังมั่นใจเช่นเดิมนะครับท่านจะมาจิกนะยังมั่นใจคือเก่าคือเก่านะครับนะคือเก่า ยังมั่นใจอยู่นะครับ มั่นใจอยู่นะครับนะนี่ชุดนี้นะครับเนี่ยอาจารย์คิดเทแรกเลยแต่คนละสูตรกันนะครับนี่ ครับนี่ มันก็7กับ9นะครับ7กับ9นี่ ถ้าหลักสิบหลักสิบเดี๋ยวจะมาชนกับไอ้สูตรนี้นะครับว่ามันชนไหมตัวไหนไหมนะครับนะ นี่6ชุดนี้ถ้าจะพลิกอย่าไปตัดอีกเลยนะแต่จะเน้นชุดไหนให้เอาเน้นๆก็2 7 3 7 4 7 2 9 3 9 4 9นะครับนี่แต่อาจารย์จะเน้นอยู่แค่2ชุดเท่านั้นเองในนี้นะครับยังไม่เปลี่ยนใจนะครับเราให้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับเน้นล่างกันบนนี่เขียนกำกับตลอดนะครับยังไม่เปลี่ยนใจนะ เราไม่เปลี่ยนใจนะครับนะ ข้างล่างเราไม่เปลี่ยนใจเดี๋ยวจะเน้นให้ครับเน้นให้นะรอใจเย็นได้นี่บางท่านก็แอดมินใส่ไปแล้ว25ใบมั้ง เอาในนี้แหละครับ25ใบตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวอาจารย์จะฟันเปี้ยงให้ว่าตัวไหนเอ่ยนะครับนะตัวไหนเอ่ยคอยติดตามชมก็แล้วกันนะครับนี่ยังไม่เปลี่ยนใจครับนะไม่ใช่ว่าทำไปเรื่อยเปื่อยครับอันเก่าการใหม่ต้อง balance กันครับถูกก็ถูกเลยนะครับนี่แต่สูตรนี้ครับมันชนกันนะครับมาชนกับไก่790มันมาชน790นะครับมันชน7กับ9นะครับนะนี่ให้นี่คือ ให้ท่านแล้วนี่ครับเนี่ย7กับ9นี่0อาจารย์ไม่เอาเลยเอา2นี่เนี่ยถ้าใครเอา0ก็ได้นะก็20 30 40นะครับคอยดูว่าหลักสิบได้2ตัวหรือตัวเดียวคอยติดตามชมจากคลิปนี้ไปครับประมาณสายๆหน่อยนะครับท่านสมาชิกนะอันนี้ก็อาจารย์ก็ไม่ได้นอนเกือบ หลายชั่วโมงแล้วเนี่ยก็นั่งคัดสูตรว่าตัวไหนมันจะเข้ากันได้นะครับสูตรมันเยอะนะครับถ้าทำไปเรื่อยเปื่อยมันเยอะนะครับนะอาจารย์นิรนามส่งมาเป็นกระปักเลยเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่ว่าจะลงพร่ำเพรื่อทุกสูตรนะครับถ้าไม่อันไหนมันขัดอาจารย์จะไม่ให้เลยนะครับเสียเวลาเปล่าๆนะมันขัดไปให้ไปท่านก็จับปวดหัวจับไม่ถูกเดี๋ยวเมาสูตรหนักไปอีกนะครับนี่แค่4-6 ชุดก็สมาชิกบางท่านก็มาหาว่าเยอะอีกกู นะปวดหมองเหมือนกันนะไม่เยอะนะครับหวยอย่าลืมนะครับหวยร้อยประตูนะ หวยร้อยประตูนะ2ตัวนี่3ตัวนี่พันประตูนะ ถ้าว่าท่านบอกว่า6ชุดนี้เยอะก็ หยุดเล่นไปก่อนนะครับนะหาไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับถ้าว่า6ชุดนี่ว่าเยอะนะ แค่นี้ว่าเยอะบางท่านก็ยังบอกว่าเยอะจัง <laughs> เยอะจัง6ชุด <laughs> จะเอาชุดเดียว ชุดเดียวไม่ถูกมาก็บ่นอีก <laughs> ทำไมไม่ให้เต็มสูตรอ้าว โอ้คนเราก็เอาใจยากจริงนะนานาจิตตังจริงๆนะ <laughs> 6ชุดก็ว่าเยอะให้ชุดเดียวไม่ถูกว่าเอ้าทำไมไม่ให้เต็มชุดเวลาหวยออกมา <laughs> โอ้ยเนอะคนเราเนอะคนเราเนอะ <laughs> นะครับแค่นี้ก่อนนะครับคอยติดตามหลักสิบนะครับว่าได้ชนตัวเดียวหรือ2ตัวคอยติดตามชมร่าง สรุปล่างให้เลยนะครับนะแล้วคอยตัวเด่นอีกมี ครับเราจะเน้นล่างเป็นชุดเป็นชุดไปก่อนแล้วก็มาใส่บนบนบนอย่างเดียวเลยนะครับมาให้เป็นช่วงๆไปไม่ได้เอาบนล่างบนล่างแล้วมึนมั่วไปหมดนะอันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ล่างเน้นล่างอยู่แล้วก็มาเอาตัวเด่นล่างอีกตัวทีหนึ่งให้เน้นๆให้เน้นๆให้มั่นใจนะให้มั่นใจแต่อันนี้มั่นใจแล้วล่ะนะเผื่อมันไม่ใช่แนวนี้แต่เอาแต่แน่ๆคือเอา7กับ9นี่แหละหลักหน่วยนะครับ7กับ9หลักหน่วยแน่นอนถ้าท่านถูกแง่แกก็ท่านลองดู20ชุดก็ได้หรือว่า6ตัว12ชุดหาหลัก16ตัวก็ได้แต่อาจารย์มี ว่าเอามาหลักสิบมาชนกับตัวนี้มันจะเข้ากันได้คอยดูนะคอยติดตามชมแค่นี้ก่อนครับอย่าเจ็บอย่าจนขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านที่เข้ามาแล้วอย่าเจ็บอย่าจนนะขอให้ร่ำร่ำรวยๆต่อไปนะครับคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจะได้มีเงินมีทองนะครับร่วมทำบุญมีโชคมีลาภร่วมทำบุญอาจารย์ก็จัดกฐินลูกอีกปีนี้อีกทีนะครับนะทำกฐินลูกปีที่แล้วกฐินแม่ <laughs> อันนี้เป็นลูกเขานะครับนะร่วมทำบุญจะได้ผลบุญนั่นแหละจะไม่ได้ ด้วยบารมีนะครับให้ท่านอาจารย์เนี่ยที่ร่วมไอ้ที่ท่านให้ร่วมทำบุญอาจารย์ก็ทำบุญตลอดนะทำบุญตลอดทำบุญตลอดนะครับนะเพราะว่าอันนี้ต้องทำบุญนะครับทำบุญตลอดโชคลาภมันลาภร้อยท่านจะต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ แค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ